สวัสดีค่ะ แอฟทักษอรค่ะ วันนี้นะคะแอฟอยู่กับ
ปีใหม่ค่ะ
แอฟทักษอรควงคู่ลูกสาวน้องปีใหม่ออกงานอีกครั้งหลังลือหนักถูกสั่งเก็บตัวเนื่องจากเป็นผู้กุมความลับสถานะหัวใจของคุณแม่ ไม่ว่าช่วงนี้คู่นี้จะขยับตัวทำอะไรนะคะ ก็จะโดนแฟนๆเนี่ยจับตาตลอดเลยสำหรับคุณแม่คนสวยแอฟทักษอรภักดิ์สุขเจริญ กับพระเอกรุ่นน้องอย่างนนกุลชานนท์สันตินธรกุลที่ตอนนี้นะคะขึ้นแท่นพ่อหนุ่มคลั่งรัก หลังจากประกาศตัวเดินหน้าจีบแอฟทักษอรนะคะ จนกลายเป็นตำนานมีมรักติดจรวดผมนะรอพี่เขาได้แต่ผมไม่อยากให้พี่เขารอนาน งานนี้นะคะก็ทำเอากองเชียร์เนี่ยกรี๊ดสนั่นหลังจากที่ออกมายอมรับแบบแมนๆนะคะว่ากำลังคบหาดูใจกับนางเอกรุ่นพี่แอฟทักษอรตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างพัฒนาความสัมพันธ์ ถ้าเมื่อไหร่ตกลงกันเป็นแฟนไปถึงภรรยาติดจรวดแน่นอน ล่าสุดนะคะ คุณแม่คนสวยแอฟทักษอรควงคู่ลูกสาวน้องปีใหม่ออกงานอีกครั้งนะคะ หลังจากมีข่าวลือว่าน้องปีใหม่นะคะ ถูกแม่แอฟเก็บตัวเนื่องจากเป็นผู้กุมความลับแม่แอฟแม่แอฟเลยพาหนูปีมาออกงานเลย แต่ใดๆ คืองานนี้เนี่ยไม่มีสัมภาษณ์นะ จริงๆ คือน้องปีโตขึ้นแล้วก็สนุกกับกิจกรรมของโรงเรียนและกิจกรรมกับเพื่อนๆ เลยไม่ได้มาทำงานอีเวนต์กับคุณแม่ เมื่อวานหนูปีมาในลุคเท่ๆ ตัดกับมามีซึ่งสวยหวานเลย เรานะคะไปชมความน่ารักสดใสของคุณแม่และก็น้องปีใหม่กันค่ะ
สวัสดีค่ะ แอฟทักษอรค่ะ วันนี้นะคะแอฟอยู่กับ
ปีใหม่ค่ะ
ก็ในฐานะคุณแม่นะคะ เมื่อมีวันหยุดพักผ่อนเมื่อไหร่นะคะ ก็จะให้เวลากับคนนี้ก่อนเลย เป็นอันดับแรกเลยค่ะ อันดับสองรองลงมาก็นี่เลยค่ะ ให้เวลานะคะในการดูแลตัวเองนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยแอฟก็ได้สัญญากับปีใหม่ไว้แล้วนะคะ ว่าจะพาเขามาเดินเล่นนะคะ ในสถานที่ที่ตอบโจทย์นะคะ ครอบครัวของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสนุกกันเต็มที่เลย บรรยากาศแบบว่า outdoor สดชื่นขนาดนี้นะคะ นี่มีต้นไม้เขียวๆนะคะ แอฟอยู่ที่ศูนย์การค้า Central Westville นั่นเองค่ะ ที่เนี่ยเขามีคอนเซปต์ด้วยนะ คอนเซปต์ว่า
รู้ค่ะ West at its best ค่ะ
นี่ ดีที่สุดให้ทุกชีวิตสุดดี ที่นี่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ไปดูของใครก่อนดี
ขอรู้ก่อน
อ้าวเหรอ ของแม่ก่อนได้ไหม ไม่ได้เหรอคะ ปีแม่เห็นมีน้ำตกด้วยเห็นปะเฮ้ยสวยสดชื่นเนาะดีไหม พี่หมาเต็มเลยอะร้านเยอะมากๆ
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ